ในวันนี้ผมเรามารีวิวนักเตะที่ตอนแรกเนี่ยไม่น่ารีวิวเลยสักนิดนะครับ แต่ว่าไปลองเล่นมาแล้ว ถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆเลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่า ดูค่าพลังแล้วมันไม่น่าเล่นเลยนะครับ <laughs> เขาคนนั้นก็คือ Juanmi ในเวอร์ชัน Player of the Week นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็สวีดัสสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะก็ อย่างที่พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่า มารีวิวนักเตะที่ดูแล้วไม่น่าเล่นไม่น่าใช้งานสักนิดเลยนะครับแต่ว่าได้ไปลองเล่นมา ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับเป็นกองหน้าที่แบบ ใช้งานได้ดีเลยก็ว่าได้นะ คือแบบเหมือนตัว meta ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งแบบแหม เห็นค่าพลังแว็บแรกแล้วว่าเปิดได้แว็บแรกเนี่ยคือแบบงงเลยใครวะ Who are you <laughs> คุณคือใครแต่ว่าโอ้โหเอาไปเล่นมาเนี่ย ดีมากจริงๆนะนี่คือแบบไม่ได้โม้ไม่ได้อวยนะแต่ว่ามันพูดตามความจริงเลยนะครับนะ ก่อนอื่นเราก็มาดูค่าพลังของ Juanmi ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ Juanmi ในเวอร์ชันนี้นะมาในอายุ สามสิบ ปีเนาะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเท้าที่ถนัดคือเท้าขวานะส่วน play style ครับเป็น goal poacher นะและที่สำคัญตำแหน่งที่เขาเล่นได้เนี่ยมีถึงหกตำแหน่งเลยนะครับ ส่วน overall เนี่ยรวม boost เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบห้านะ เอ่อเกมรุกเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบนะครับการครองบอลการควบคุมบอลอยู่ที่แปดสิบสองเท่ากันเลยนะ tight possession ครับอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเนาะส่งบอลสั้นเจ็ดสิบเก้านะครับส่งบอลยาวเจ็ดสิบสี่นะจบสกอร์ครับอยู่ที่เก้าสิบแบบ แต่เก้าสิบนี่ก็ถือว่ายิงจบสกอร์คมเลยก็ว่าได้นะความเร็วอยู่ที่แปดสิบสี่นะครับผม สปีดต้นแปดสิบสี่เช่นกัน kick power แปดสิบสามนะฮะ กระโดดเจ็ดสิบแปดเนาะ balance เจ็ดสิบแปดนะครับ stamina ก็เจ็ดสิบเจ็ดนะก็ไม่ได้เยอะก็ไม่ได้น้อยนะ ส่วนในเรื่องของ skill ครับก็มี sole control มาให้ heading ก็มี chip shot control ก็มีนะครับ long range shooter ก็มีนะครับ acrobatic finishing ก็มี ฟิต first time shot นะครับ one touch pass เนาะ track back เอ่อ aerial aerial ป่ะ aerial superiority aerial superiority นะครับเออ ก็มีมาให้ด้วยนะ แหมถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับผมนะ เราก็ได้เห็นค่าพลังกันไปแล้วนะครับที่เด่นๆเลยก็จะมีในเรื่องของเกมรุกแล้วก็การจบสกอร์นะครับที่มันแตะเก้าสิบนะก็ ผมเห็นค่าพลังตรงนี้แล้วแบบหยิบมาเล่นกันเลยทีเดียวนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าเกมรุกแล้วก็การจบสกอร์ของเขาเนี่ยมันจะดีเท่าค่าพลังของเขาหรือเปล่าหรือมันจะขี้โม้นะครับ แต่ว่านั่นแหละลองไปเล่นดูแหละ มันเจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบค่าพลังกันบ้างนะว่า Juanmi เนี่ยในเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างมากน้อยกันสักแค่ไหนนะครับผมนะไปเราไปเปรียบเทียบค่าพลังกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน standard ก่อนเลยนะก็ เห็นได้ชัดเลย <laughs> แตกต่างมากนะครับ เกมรุกได้บวกสิบสองเลยนะทุกอย่างเลยนะมั้งเนี่ย ดูดิ โอ้โหจบสกอร์บวกสิบสี่นะครับแตกต่างกันมาก เออ แล้วก็ก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะ <laughs> ดูดิ ดู standard นะครับแบบ อัพเวลเต็มแล้วก็รวม overall อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเออเจ็ดสิบเก้าก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะ แล้วก็ playstyle ก็ต่างกันด้วยนะครับเพราะว่าเวอร์ชัน standard เป็น roaming flank นะฮะ ก็ตำแหน่งหลักของเขามันเป็น แอล เอ็ม เอฟ นะ แล้วเปรียบเทียบกับเวอร์ชันนี้บ้างนะครับ ก็ playstyle ก็ต่างกันแน่นอนเพราะว่าตำแหน่งหลักมันต่างกันนะฮะ ส่วนค่าพลังก็จะมีในเรื่องของเกมรุกแล้วก็ในเรื่องของการจบสกอร์ที่มันต่างต่างกันเลยแต่ว่าที่เห็นได้ชัดก็จะมีในเรื่องการจบสกอร์แหละครับที่มันบวกเก้านะแต่ว่าในเรื่องของการเลี้ยงบอลของบอลการส่งบอลเนี่ยเวอร์ชันทางขวาทำได้ดีกว่านะครับผมนะ อืม แล้วก็ในเรื่องของ kick power ความเร็วอะไรพวกนี้ก็เวอร์ชันทางขวาทำได้ดีกว่านะ ความอึดก็เช่นกันนะครับ ก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเวอร์ชันทางขวาเป็นเวอร์ชันปีกอ่ะเออในเวอร์ชันปีกมันก็เลยค่อนข้างที่ดูดีในหลายๆเรื่องนะครับผมนะแต่ว่าเวอร์ชันล่าสุดมันเป็นเวอร์ชัน ซี เอฟ ไงเป็นเวอร์ชันกองหน้า มันก็เลยทำให้การจบสกอร์มันทำได้ดีกว่าแล้วเกมรุกก็เล่นได้ดีกว่านะครับผมนะ มาเราก็เปรียบเทียบค่าพลังกันไปแล้วมาดูรีวิวกันบ้างครับที่ผมพูดว่ามันเจ๋งอ่ะจริงๆอ่ะขอพูดเรื่องแรกเลยเกมรุกครับผม เสริมเกมรุกได้ดีมากเป็นกองหน้า ถือว่าเป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานมากๆเลย เติมเกมรุกดีครับหาช่องก็ดีเช่นกัน เออคือค่าพลังไอ้เก้าสิบห้าเนี่ยโอ้โหเก้าสิบห้าเนี่ยส่วนมากเกมรุกจะไม่ถึงเก้าสิบนะครับแต่ว่าตัวนี้มันถึง เอาไปเล่นจริงเนี่ยโอ้โหเอาว่ะเอาเรื่องเหมือนกันนะ หาช่องดีคือแบบมันสร้างจังหวะให้ทีมได้ดีมากหาจังหวะยิงเลยเนี่ยหาจังหวะเข้าทำเนี่ยคือทำได้ดีเลย นี่คือไม่ได้อวยนะอันนี้คือแบบเล่นมาแล้วแบบมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับคือแบบสุดยอดมาก มันดีกว่าที่คิดไว้มากๆแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับผมนะ ส่วนเรื่องของการจบสกอร์ครับ จบสกอร์ได้ดีดีมาก จบสกอร์ได้ดีมากฮะ ดีเลยอ่ะถ้าหากมันมีโอกาสได้ยิงคือแบบ โอกาสที่จะเป็นประตูเนี่ยค่อนข้างสูงเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเสี่ยงเดียว ก็คือเรื่องของการยิงนั่นเอง การยิงของตัวนี้เนี่ยมันยิงมันได้ยิงแรงนะเออมันไม่ได้ยิงแรงอะไรขนาดนั้นนะมันอยู่ในระดับกลางๆอืมต่อให้ยิงหลอดม่วงก็จริงนะแต่ว่ามันก็แบบ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแรงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะนะอืมมันก็เลยทำให้แบบ เวลายิงลูกแบบลูกไกลแบบเนี้ยเออมันมัน มันไม่พุ่งแรงอะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็นั่นแหละครับอาจจะเสียตรงในเรื่องของการยิงนั่นแหละแต่ว่าการจบสกอร์มันดีมากๆนะเวลามันจบสกอร์แล้วเนี่ยผมชอบมากเลยครับนะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะสำหรับ Juanmi ในเวอร์ชันนี้นะครับเผื่อใครสุ่มได้แหละ ลองใช้งานดูเผื่ออาจจะถูกใจคุณผู้ชมก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความเร็วครับความเร็วก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้เร็วมากอะไรขนาดนั้นนะมันก็เลยอาจจะทำให้เสียเปรียบในบางทีนะครับเวลาแบบ จ่ายบอลให้แล้วมันหลุดอ่ะเออเพราะว่าความเร็วมันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะมันก็กระชากบอลไปได้ก็จริงนะแต่ว่า มันโดนกองหลังค่อนโดนกองกองหลังวิ่งตามทันค่อนข้างบ่อยค่อนข้างบ่อยนะ แบบวิ่งกระชากพยายามกระชากแล้วผมลองแล้วพยายามกระชากหนีแล้วแต่ว่า ก็ไม่ค่อยพ้นสักเท่าไหร่เพราะว่าความเร็วมันอยู่ในระดับกลางๆครับมันไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะนะ ส่วนในเรื่องของการเลี้ยงบอลของบอลก็เช่นกันครับ ก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ บอลก็ติดเท้าได้โอเคอาจจะมีบางจังหวะที่แบบ หลุดบ้างหรือว่าบางทีแบบ เอ่อควบคุมบอลได้ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง skill เลี้ยงบอลมันไม่ได้มีแบบดีอะไรขนาดนั้นมี sole control มาให้ก็จริงนะแต่ว่า มันก็ไม่พอใช้งานนะครับแต่ถ้าหากมันมี double touch หรือว่า flip flap หรือว่า เอ่อ หมักเซ turn มาให้เนี่ยเอออันเนี้ยมันอาจจะทำให้การเลี้ยงบอลของบอลอาจจะดูมีมิติมากขึ้นแต่ว่าก็พอเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นกองหน้าเออ <laughs> มันก็เลยไม่ได้อัด skill เลี้ยงบอลมาให้อะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็เข้าใจได้ซึ่งโดยรวม ในเรื่องของการเลี้ยงบอลของบอลก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปกตินะครับผมนะส่วนในเรื่องของการส่งบอลครับส่งบอลก็ถือว่า โอเคปกติเหมือนกันชิงหนึ่งสองเงี้ย อืมก็ถือว่าปกติแต่ว่ารู้สึกว่ามันชิงหนึ่งสองได้สนุกมากนะ <laughs> แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่ปกติคือแบบไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าจังหวะก็โอเคนะจังหวะในการชิ่งหรือว่าจังหวะในการส่งบอลก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะ แต่ว่าในเรื่องของการโยนบอลยาวแล้วพวกนี้ก็ กลางๆอืม บางทีแบบเราจะเปลี่ยนแกนเงี้ยแบบ เปลี่ยนแกนซ้ายไปขวาหรือว่าซ้ายหรือว่าขวาไปซ้ายเงี้ย เออมันก็จะแบบ อาจจะต้อง ดวงนิดนึงบางทีมันก็ โยนได้ดีบางทีก็โยนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าปกติแหละเพราะว่า มันเป็นกองหน้ามันก็ไม่ได้แบบใช้ในเรื่องของการเปิดบอลหรือว่าการโยนบอลอะไรเป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าปกติทั่วไปมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นหรอก แค่ปกติอยู่แล้วนะครับผมนะส่วนในเรื่องของความอึดเช่นกัน ความอึดก็ถือว่า น้อย <laughs> น้อยน้อย เออถ้าแนะนำให้เล่นก็แนะนำเอาไปเล่นใน ช่วงครึ่งหลังก็ได้ครับไม่ต้องเป็นตัวหลักก็ได้เอาไปเล่นครึ่งหลังอะไรเงี้ยเออก็น่าจะเหมาะกว่าแต่ว่าใครอยากจะเอาไป เล่นเป็นตัวหลักเนี่ยก็ก็เล่นได้นะอืมเล่นได้แต่ว่าอาจจะต้องแบบ safe safe ไม่ให้เขาวิ่ง บ่อยแค่นั้นเองเออแบบอาจจะต้องแบบหาจังหวะให้เขาเข้าทำอย่างเดียวแค่นั้นก็พอนะครับผมนะก็ ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิว ของ Juanmi ในเวอร์ชัน Player of the Week ครับซึ่งโดยรวมก็ถือว่า เป็นตัวระดับกลางๆนะแต่ว่ามันเด่นเนี่ยนั่นคือในเรื่องเกมรุกแล้วก็การจับสกอร์แหละมันทำให้ผมตกใจมากแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่า เป็นตัวน่าใช้งานเป็นกองหน้าอีกหนึ่งตัวที่แบบครบเครื่อง หาช่องก็ดีจบสกอร์ก็คมนะครับ เป็นกองหน้าที่แบบค่อนข้างที่จะหายากนะแบบกองหน้าประเภทนี้นะครับก็ ลองไปเล่นกันดูสำหรับใครที่สุ่มได้ก็จะเพิ่งเสียใจก็ลองไปเล่นดูนะครับเพื่ออาจจะถูกใจเหมือนผมก็ได้นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้ถ้าชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับผมถ้าหากตรงไหนผมพูดผิดหรือว่าติดติดขัดเนี่ย ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ See you again next time. Goodbye.